ซื้อแนวไปกินจ้า ชูชิ ชูชิ อันนี้ห่อสาหร่ายこれ美味しそうよ。うん。これするの？มาซื้อของไปไว้กิน บ่ได้มาซื้อเออเอาไปซื้อของมาฮอดบ้านนะจ้า ยำปลาหมึกกับหอยเม่น ใส่อีปูดอง ปลาหมึกกับหอยเม่น เส้นบักฮุ่งหน่อยหนึ่ง แต่แซ่บบ่จ้ามาเด้อกินนำกัน บ่ได้กินโดนแล้ว อืม อืม พวกคุณเธอแลนหน้าแลนหลังอยากกินนำ อืม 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 ปูดอง หอยเม่น อืมปูดองเข้มเข้ม ล้างน้ำหมดแล้ว อืม คนถ่ายคอกิน <laughs> อะไรเหรอมันเผ็ดลูกกินไม่ได้あとでマミご飯作るから待って。สวัสดีค่ะวันนี้จังวะสวัสดีค่ะวะ หูนะ หูนะ
Na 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 na. Na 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 na. You'll be alright, alright, alright.